MG3 2021 โฉมใหม่ป้ายแดง สีแดงแรงฤทธิ์ท็อปสุดของรุ่น ไฟโปรเจคเตอร์ หลังคาซันรูฟ ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอนนะ งวดผ่อน 4,000 บาทนะโฉมใหม่ป้ายแดงนะหาใหม่กว่านี้ไม่มีแล้ว ถ้าจะหาใหม่กว่านี้ก็ไปศูนย์ป้ายแดงเลย ไอ้เสมเพิ่งจะจับมาได้ไมล์แค่หมื่นเดียว รถโคตรแหลม หัวน็อตบ่ขยับจักโต สวยสุดติ่งกระดิ่งแมว เดี๋ยวพาดูวัยรุ่นนะชมนะโอ้โห คิ้วล้อตัดได้สีดำล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นิ้วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ออโต้ ไมล์หมื่นเดียว ให้เบิ้งเลขไมล์ หลังคาซันลุงซันรูฟ โอ้โห ออปชั่นหลักล้าน ราคาอยู่หลักร้อย โอ้โห ผ่อนแค่งวด 4,000 ออโต้ด้วย มือเปิดดึงบางคนลืมหลงนะจบ 0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีจองนะโคตรคุ้ม ผ่อน 4,000 นะเอาโอเคแหมมึงหรูหราหมาเห่าใส่บ่ถึงเลยกูนะแฮงลูกทุ่งอยู่นะเดิมๆครับ ต้องเรียนรู้ออปชั่นมันหลายพี่น้อง ยิ่งกว่า BM เบนซ์ เฟอร์รารี่นะขาดอย่างเดียวคือบินบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> แก้วนะฟรีดาวน์นะทุกอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้บ่ต้องมา บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่สลึงเดียวนะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนมาหาอ้ายคือเก่าอ้ายเสมซอยดัน ทุกเขต ทุกอาชีพ เข้ามาเว้ากันหม่องใดมันเว้ายาก มันเว้าบ่ง่ายคืออ้ายดอกอ้ายนี่เว้าง่ายขายง่ายขายคล่องนะยิ่งกว่าปลาไหล <laughs> เกี่ยวเลยกับปลาไหล <laughs> นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแกร็บขับหกล้อขับ 10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเร่หาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมลูกจ้างรายวุ้งรายวัน ขายใบกระทุ่งใบกระทุ่งใบกระท่อม <laughs> ได้เบิดมาหาอ้ายเดี๋ยวนี้รับแล้วสู่ใบกระท่อม แล้วก็ FC สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มึงมาเลยตอนนี้กูรับหมดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หม่องเหยียบกับระเบิดอ้ายไปฮอดหม่องเดี๋ยวนี้บ่ย่านแล้วไฟแนนซ์บ่ย่านแล้วอ้ายบอกก็ยกธงสู้ไม่มียกธงขาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ รับหมดมาหาอ้ายนราธิวาสนะอะไรปัตตานียะลามาหาอ้ายขอให้อยู่ในไทยนะ
ยะลา
ดูด้วยว่ามีกับระเบิดไหม <laughs> ถ้ามีกูไม่ไป <laughs> เครื่องเดี๋ยวพ่อเป้าหยอกครับพี่น้องเดี๋ยวนี้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดได้แล้ว ระบบปลอดภัยได้เบรก ABS ร่องแก้มหัวน็อตไม่ถอด ฝาโปรงไม่เคยถอด บอกแล้วไมล์แค่หมื่นโล มึงจะหาไมล์คนนี้มึงไปป้ายแดงเลยนะ เพราะว่าหาไมล์คนนี้ไม่มีอ่ะ ตัวนี้ซื้อมาแพง แต่ขายไม่แพงจ้ะนะกำไรนิดๆๆนะฟรีดาวน์ฟรีจองครับ แคปหน้าจอเอาส่วนลดไป 20,000 ปีแรกงวดผ่อน 4,000 หลังอันนั้นผ่อน 7,000 บาทครับพี่น้อง MG3 2021 ครับพี่น้องวัยรุ่นเก้า